สวัสดีครับผมณัฐกรฟูเจริญนะครับจากเว็บไซต์ yourkoishouse dot com นะครับข้างหน้าผมนี่คือชุดกรองสำเร็จรูปขนาดเล็กนะครับเอาไปใช้งานได้กับบ่อขนาดเล็ก หรือว่าเป็นบ่อกักโรควันนี้จะมาสาธิตให้ดูว่า เวลาใช้กรองขนาดเล็กเนี่ย สำหรับบ่อกักโรคนะ ทำยังไง set up ยังไงนะครับมีอุปกรณ์อะไรบ้างเดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะให้ดูนะครับว่าภายในกล่องเนี่ยมันมีอะไรบ้างจะมีอยู่สามรุ่นนะครับรุ่นเล็กสุดก็คือ ห้าพัน นะฮะนี่คือ BioSmart Set ห้าพัน เหมาะสำหรับบ่อ หนึ่ง ตันนะครับก็คือ หนึ่ง หนึ่งพัน ลิตรนะฮะน้ำ หนึ่งพัน ลิตรรุ่นต่อมาก็คือรุ่น 7000 นะครับใช้กับบ่อ สองพัน ลิตรนะครับหรือ สอง ตันนั่นเองนะฮะและรุ่นสุดท้ายเป็นตัวใหญ่สุดของซีรีส์นี้นะครับก็คือรุ่น หนึ่งหมื่นสี่พัน ใช้กับบ่อ สี่ ตันหรือ สี่พัน ลิตรนะครับ ในกล่องทุกใบนะฮะมันจะมีอุปกรณ์ครบเซตสำเร็จรูปพร้อมใช้อยู่ในกล่องเลยนะแต่ละแต่ละกล่องก็มีทุกอย่างครบอยู่ในนี้แกะกล่องมาจะเจออุปกรณ์ที่จำเป็นทุกอย่างอยู่ในนี้เดี๋ยวมาแกะกล่องให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างและต่อประกอบยังไงเดี๋ยวทำให้ดูชัดๆวันนี้เลยครับ เดี๋ยวแกะกล่องให้ดูนะครับว่าในกล่องแต่ละรุ่นมีอะไรบ้างเอารุ่นใหญ่สุดมาแกะให้ดูนะครับ รุ่น หนึ่งหมื่นสี่พัน นี่มันใช้กับบ่อ สี่ ตันนะฮะแกะกล่องมาก็คือจะมีชิ้นแรกนะครับ สายยางนะครับสายยางนี้ประมาณห้าเมตรนี่อย่างดีเลยนะครับ แล้วก็ ปั๊มน้ำนะฮะห่อบับเบิ้ลมาอย่างดีกันกระแทกนะครับปั๊มน้ำของโอเซอร์แท้เลยครับจากเยอรมันทนมาก สายไฟนี้ประมาณสิบเมตรนะอย่างดีมีปลั๊กมีปลั๊กที่ได้มาตรฐานเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือตัวถังนะฮะที่อยู่ในกล่องก็เป็นแบบนี้ เปิดให้ดูเลยนะครับก็เป็นฝาสอง ส่วนนะครับก็คือแบบนี้นะภายในก็จะเป็นแบบนี้ มีชุดข้อต่อนะมีพวก หางปลาไหล แคมรัดอะไรนี้นะฮะอยู่ในนี้ แล้วก็สายไฟสายไฟอันนี้เป็นของ ยู วี นะฮะอันนี้คือกระบอก ยู วี ในนี้มีหลอดให้เรียบร้อยแล้วนะครับเอาไปเสียบปลั๊กใช้พร้อมใช้เลย ตัวนี้จะเป็นตัววัดอุณหภูมิน้ำนะครับเป็นเทอร์โมมิเตอร์เนาะก็เอาไว้ดูว่า สภาพน้ำในบ่อเราอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ แล้วเดี๋ยวเปิดให้ดูข้างในนะ ภายในนะครับก็จะเป็นฟิลเตอร์นะครับ วัสดุกรองของชุดนี้มันจะทุกรุ่นเลยนะครับจะใช้ฟิลเตอร์ประเภทฟองน้ำแต่นี่เป็นฟองน้ำเกรด A นะครับก็คือเขาจะแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับแบบหยาบแล้วก็แบบละเอียด ก็คือทำหน้าที่ทั้งเก็บขี้ปลาให้ขี้ปลามาติดอยู่ในวัสดุกรอง แล้วก็เลี้ยงจุลินทรีย์อยู่ในนี้ด้วยนะครับก็เป็นหน้าตาแบบนี้ เวลาไส้กรองหมดอายุก็ถอดประกอบ เปลี่ยนเองได้นะครับไม่ต้องเอ่อเรียกช่างอะไรมาทำก็ทำเองได้เลยมีอายุประมาณสองปีนะครับใช้ได้นานมาก ก็คือภายในถังครับเป็นแบบนี้ไม่ซับซ้อนไม่ดูยุ่งยากมากเน้นให้เจ้าของบ้านใช้งานเองง่ายๆนะครับ เวลา ใช้งานจริงมันจะเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับสายไฟก็จะออกมาเสียบปลั๊กข้างนอก ให้ดูรอบๆนะครับ ฝั่งนี้ก็คือฝั่งน้ำเข้านะฮะ การดูดน้ำเข้ามาเนี่ยเข้ามาทางท่อนี้ให้มันเจอแสง ยู วี ก่อนแล้วค่อยปล่อยน้ำลงไปในก้นถังให้มันเจอวัสดุกรองนะครับ ทำการกรองเก็บขี้ปลาเลยเรียบร้อย น้ำก็จะปล่อยลงบ่อทางท่อนี้นะครับปล่อยลงบ่อเดี๋ยววันนี้จะต่อประกอบให้ดูชัดๆการใช้งานเลยนะครับตรงก้นถังนะครับจะมีวาล์วตรงนี้ให้หนึ่งอันนะครับเป็นฝาปิดเป็นเกลียวนะครับเป็นเกลียว แล้วก็เปิดออกมาจะเป็นท่อน้ำทิ้งเวลาเราล้างกรอง น้ำจะออกจากท่อนี้นะครับลงไปที่เป็นท่อน้ำทิ้งเดี๋ยววันนี้จะทำให้ดูว่าต่อแบบไหนถึงจะใช้งานได้สะดวกนะครับตอนที่เราได้มาเขาจะแถมฝาปิดไว้ให้นะก็เป็นลักษณะแบบนี้ สำหรับรุ่นเล็กนะฮะรุ่น ห้าพัน กับ เจ็ดพัน เนี่ยก็ลักษณะคอนเซปต์เหมือนกันกับรุ่นใหญ่แต่ว่าที่ต่างกันก็คือขนาดของปั๊มน้ำที่จะเล็กลงนะฮะก็คือกำลังดูดน้ำน้อยลงสายยางใช้เหมือนเดิมแต่ ไส้กรองก็จะเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นพอไส้กรองเปลี่ยนไปเนี่ยขนาดถังก็ไม่เท่ากันละอย่างรุ่นนี้นะครับก็จะมี ฟองน้ำอยู่สองชิ้นก็เพียงพอกับบ่อหนึ่งตันนะครับก็จะเป็นสอง สองชิ้นนี้ชิ้นละสีนะครับแล้วก็วัตต์ ยู วี ก็เล็กลง รุ่นนี้ก็เหมือนกันอันนี้เป็นรุ่นขนาดกลางนะครับก็ฟองน้ำก็จะมีอยู่สามชิ้นนะฮะสามชิ้นก็แบบนี้วัตต์ ยู วี ก็เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ปั๊มน้ำก็เพิ่มสเปคแรงขึ้นกว่ารุ่นเล็กสุดนะก็ไล่เรียงไปเล็กกลางใหญ่อะไรเงี้ยครับ การใช้งานก็ดูตามความเหมาะสมของปริมาณน้ำที่เราใช้นะครับใช้ให้ตรงแล้วน้ำก็จะดีนะครับ มาเตรียมตัวประกอบใช้งานจริงกันตรงนี้นะครับเดี๋ยวมาให้ดูว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้าง ลักษณะท่าทางการวางนะครับก็คือเอาท่อน้ำที่กรองเสร็จแล้วเนี่ยลงบ่อก็คือเอาเข้าตรงนี้นะครับตรงนี้คือท่อน้ำทิ้งเนาะซึ่งมีวาล์วปิดแล้วก็เตรียมเอาไว้แบบนี้เดี๋ยวเราจะต้องเตรียมอุปกรณ์ประมาณนี้ก็คือ บอลวาล์วเนาะแล้วก็ข้อต่อ ข้อต่อนิ้วครึ่ง เนาะเป็นเกลียวนอกเอ้ยเกลียวในเนาะแต่ว่าเวลาซื้อมาเนี่ยมันจะเป็นเป็นเหลี่ยมเงี้ยมันจะมาใช้เลยไม่ได้เราต้องเจียเจียเหลี่ยมทิ้งก่อนให้กลายเป็นแบบนี้นะมันถึงจะเข้าได้นะครับแล้วก็ข้อลดนะครับ ข้อลดจาก นิ้วครึ่งนะเป็นหนึ่งนิ้วเป็นบอลวาล์วนะครับเพื่อเวลาเวลาเราเดรนน้ำทิ้งเนี่ยเราจะต้องมีบอลวาล์วในการปิดนะ เพราะว่าปกติเขาที่เขาทำมาให้จะเป็นฝาปิดแต่พอเราเอาฝาออกแล้วเนี่ยเราต้องใช้บอลวาล์วในการปิดแทนนะครับแล้วก็ข้อต่อตรงสองนิ้วครึ่งนะครับเอาไว้ใช้ต่อสวมกับ ทางออกของท่อน้ำออกนะครับนะเอาไว้ต่อตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้องอต่างๆที่แล้วแต่แล้วแต่การดัดแปลงว่าจะเอาน้ำลงลักษณะแบบไหนนะก็เป็นข้องอสี่ ห้า เก้าสิบได้หมดเลยนะครับ
พันเกลียว เพื่อที่เราจะใส่ เกลียวตัวนี้เข้าไปอย่างนี้นะครับ แต่เราต้องพันเกลียวเพื่อให้มันแน่นกันน้ำรั่วซึมนะครับ ตัวนี้ครับเป็นท่อต่อตรงสองนิ้วครึ่งครับเราเอามาสวม ท่อน้ำออกที่ผ่านการกรองแล้ว ในกรณีที่บางทีเราตั้งถังเนี้ย แล้วมันไม่ถึงตัวบ่อเราก็สามารถเอาท่อสองนิ้วครึ่งเนี่ยมาต่อแล้วเดินไปหาบ่อได้นะครับแต่ทีเนี้ยมันอาจจะหลวมหน่อย เราก็ใช้เทปพันเกลียวนะครับ พันที่ตัวปากท่อของถัง ให้มันหนาขึ้นเพื่อที่เราจะ ใส่ข้อต่อไปให้มันแน่นแล้วมันไม่หลุดนะครับ เราก็เอามาต่อกับท่อรถ ให้เหลือจากนิ้วครึ่งเหลือนิ้วหนึ่งนะครับ เพื่อที่เราจะเอารถมาใส่ให้เท่ากับบอลวาล์วหนึ่งนิ้ว ทีนี้เวลาเราใช้งานเราก็แค่ปิดบอลวาล์วไว้ครับ
เมื่อกี้ช่างกำเขาทำให้อย่างดีเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้คือท่อน้ำทิ้งนะครับทำตามที่โชว์ให้ดูนะครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะ สายยางจะเข้าจากปั๊มแล้วก็มาเข้าถังกรอง แล้วเราก็จะปั๊มน้ำเนี่ย จุ่มลงไปในบ่อ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ ใส่เข้าไปในหางปลาไหลของตัวข้อต่อเนี่ยแล้วก็ใช้เข็มขัดรัดเนาะ ให้แน่นพอสมควรไม่ต้องโหดมากเดี๋ยวหางปลาไหลมันจะแตกซะก่อนนะก็เอาแบบพอตึงๆก็พอนี่เป็นท่อสายยางแบบมีโครงสร้างภายในนะมันจะไม่บี้แบนมันมันจะเป็นโครงถักอยู่ข้างในนะครับมันจะกลมอยู่ตลอดเพราะฉะนั้นการโฟลว์ของน้ำมันจะวิ่งได้ดีมากสายไฟนี่ก็พร้อมใช้ตัวสายที่อยู่กับปั๊มเนี่ยแช่น้ำได้ไม่ต้องห่วงนะครับอันนี้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นสายอย่างดีเลยตำแหน่งที่แนะนำนะปั๊มน้ำควรจะอยู่ห่างที่สุดนะครับสมมติว่าบ่อใหญ่กว่านี้ก็ลักษณะคอนเซปต์ก็คือปั๊มน้ำกับทางน้ำที่จะปล่อยออกมาให้มันห่างที่สุดเท่าที่จะห่างได้ทะแยงมุมได้ยิ่งดีนะครับเพื่อให้เกิดการหมุนเวียนน้ำได้ทั่วทั้งบ่อนะครับบางคนที่ไม่ไม่เข้าใจนะครับก็คือเอาปั๊มน้ำกับน้ำที่ปล่อยน้ำเนี่ยอยู่มุมเดียวกันเพราะฉะนั้นน้ำที่อยู่ไกลๆจากมุมนี้นะมันจะไม่ถูกหมุนเวียนเข้ากรองนั้นก็เปลี่ยนใหม่นะครับถ้าเกิดใครจะใช้ชุดนี้ก็ให้ทำแบบนี้นะครับ ตรงนี้คือชุด ยู วี นะครับข้างในนี้จะมีแสง ยู วี ซึ่ง มันจะทำงานก็ต่อเมื่อเราประกอบปิดฝามิดชิดแบบนี้แต่คราวนี้เราจะดูได้ยังไงว่าหลอดมันดับหรือมันติดหรือมันเกิดปัญหาอะไรหรือเปล่า เขาทำตรงนี้ให้นะครับก็คือเป็นช่องตาแมวเล็กๆเนี่ยนะฮะ ถ้าเราบังแสงนะจะเห็นเป็นแสงสีฟ้านะครับให้เราสังเกตตรงนี้ได้ก็คือถ้าถ้าแสงตรงนี้ติดแปลว่าข้างในหลอด ปกติดีไม่มีปัญหา แต่ถ้าเมื่อไหร่มันหมดอายุหรือว่าหลอดขาด แสงตรงนี้จะไม่มีโอเค เราถึงเวลาที่เราจะต้องเปลี่ยนหลอดนะครับ ก็คือมันจะมีวิธีถอดนะ อยู่ในคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับ ผมทำให้ดูแล้วเนาะ ตรงนี้คือเป็นจุดสังเกตนะครับ วันนี้จะมาให้คุณกำแนะนำเทคนิคการเอาปลาใหม่เข้าบ้านนะ กับบ่อกักเนี่ยมันต้องมีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวคุณกำบอกหน่อยมีอะไรบ้าง
อ่าครับก็อันดับแรกครับบ่อกักเราต้องมีบ่อนะครับที่เตรียมน้ำไว้เราอาจจะต้องรองน้ำไว้สักคืนหรือสองคืนแล้วตีออกซิเจนเปิดระบบกรองเรียบร้อยครับมีถังกรองมีปั๊มลม
อืม
นะครับเพื่อให้คลอรีนมันระเหย
เนาะ โอเค
ครับผม หลังจากนั้นปุ๊บเราก็สามารถเอาปลามาเตรียมจะกักโรคได้แล้ว
โอเคคราวนี้ ผมเอาปลาจากคุณกำมาแล้วเนี่ยในนี้ก็มีออกซิเจนมีอะไรเรียบร้อยเราต้อง
ครับ
เห็นว่าเอามาแช่ไว้เนี่ย
ใช่ครับ
สักเท่าไหร่ดี
ก็สักครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงครับทีเนี้ย
กี่นาที อ๋อโอเคเพื่ออะไรอ่ะจุดประสงค์เพื่ออะไร
มันอยู่ อ่าปรับ ปรับอุณหภูมิครับเพราะว่าน้ำแต่ละที่มันอุณหภูมิไม่เท่ากัน
ปรับอุณหภูมิอ๋อ อ๋อโอเค
ครับ
นี้เราเราพร้อมอย่างที่เราเซตแบบนี้โอเคไหม
อ่ะโอเคแล้วครับพร้อมแล้ว
เนาะมีมีกรองมี มีปั๊มลมแล้วมีหัวออกซิเจน
มีหัวออกซิเจนครับ
แล้วปลาก็แช่มาสักเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วมั้งเนาะ
อืมน่าจะเกินได้แล้วครับ
ประมาณ เกินครึ่งชั่วโมง
ใช่ครับเช็คอุณหภูมิทีนึงก่อนว่ามันใกล้เคียงกัน
เช็คด้วยมือเนี่ย
เช็คด้วยมือครับใช้ความรู้สึกเราเนี่ยครับว่ามันใกล้เคียงกันแล้ว
<laughs> โอเค
อ่ะถ้าอุณหภูมิใกล้เคียงกันแล้วเราเอาน้ำใหม่ใส่เข้าไปนิดนึง
โอเค
ให้ปลาเขาคุ้นสภาพน้ำหน่อย ทิ้งไว้สักสิบวิ
อืม
เสร็จปุ๊บเราก็ค่อยๆเอาปลาออก มีน้ำปนลงไปบ้างนิดหน่อยไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรนะแต่ไม่ใช่เอาไปเททั้งถุงนะโอเค
ครับ ใช่ครับเพราะว่ามันบางทีมันจะมีเมือกปลาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับระหว่างขนส่ง
ขี้ปลาน้ำสกปรกอืม
ใช่ครับเราก็ไม่ควรเอาลงไปแค่นี้เอง
นี่ก็ปล่อยเรียบร้อย
ครับ
เดี๋ยวปลาเขาก็จะอยู่ในนี้ตามกระบวนการที่เราจะกักโรคนะ
ครับ
อันนี้จุดประสงค์ก็คือเราจะเคลียร์พวกปรสิตนะ
ใช่
เรื่องเชื้อโรคเรื่องแบคทีเรียก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเราจะเป็น step ต่อไปถ้าปลามีอาการแต่ว่าเบื้องต้นเราเอาเรื่องแรกก่อนก็คือเคลียร์พวกปรสิตก็เราจะใช้พวกดิมิลีนใช่ไหม
ดิมิลีนใช่
ไซเตรสอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่ที่
ใช่ครับ
จัดหามาได้นะครับ
ครับ
แต่ส่วนใหญ่ที่ popular มากก็ดิมิลีนนี่แหละนะครับ
ใช่ครับ
ให้ปลาอยู่นี้ใส่ยาตามกระบวนการเนาะมันจะกินเวลาประมาณสักเจ็ดวันก็จะใช้ใช้ยาครบตามโดสแล้วคราวนี้เราก็ปล่อยปลาต่อนะ
ก็ก็พักดูอาการว่าปลาไม่มีป่วยเพิ่มนะ
พักดูอาการ อืม
อ่าไม่มีรอยจ้ำแดง
อืม
อะไรเงี้ยครับร่าเริงเราค่อยๆทยอยลองดูให้อาหารเบาๆดูก่อน
ครับ อ่า
นิดๆ
โอเค
ถ้าเกิดเขากินอะไรเป็นปกติปุ๊บ อ่ะเราก็เริ่มกระบวนการตามวิธี ย้ายบ่อครับที่เราเคย
โอเค
เรียนรู้กันมาว่าอ่ะมีการเอาน้ำบ่อนู้นมามั่งอะไรเงี้ยให้เขารู้สึกคุ้นกับบ่อนู้น
ตามคลิปนั้นอ่าตามคลิปนั้น เคยเคยทำคลิปไปแล้วรอบนึงเดี๋ยวเดี๋ยวตามกลับไปดูอีกคลิปนั้นเนาะ
ครับเมื่อเราลองอย่างเงี้ยได้จนมั่นใจแล้ว
อืม
ก็ถึงเวลาย้ายกลับไปอยู่ในบ่อรวมกับเพื่อนๆเขาได้แล้ว
โอเค
ครับ
อันนี้ปลาตัวนี้มันอายุเท่าไหร่อ่ะ
อ่าตัวนี้ อายุยังไม่ถึงหนึ่งปีครับภาษาปลาคาร์ฟเขาเรียกว่าเป็นปลาโตไซครับก็คือตั้งแต่เกิดแรกเกิดถึงไม่ถึงหนึ่งปีเรียกโตไซ
อืม โตไซ โอเค
ครับ
นี่คุณกำเอาอะไรมาให้ผมเนี่ยตัวตัวนี้
อ่าเป็นโชว่าของไดนิชิครับ
โชว่า
ครับไซส์อยู่ประมาณยี่สิบเซน
ใครเลี้ยงโชว่าก็ต้องนึกถึงไดนิชิก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็
โครงสร้างเขาจะใหญ่
นี่มาแบบเด็กๆนะก็ ก็นิยมอ่ะยอดนิยมก็คือปลาไซส์นี้ก็เลี้ยงสนุก
เลี้ยงสนุกได้เห็นพัฒนาการเขา
เลี้ยงสนุกได้เห็น <laughs> เห็นปลาแปลงร่าง
ใช่ใช่ครับเสน่ห์ของปลาโชว่าเลยครับมันจะมีพัฒนาการ
เนาะ โอเค โอเคปลาจะอยู่ในนี้ของเสียก็จะเกิดขึ้นอยู่ในนี้ตามวัฏจักรปกติแต่คราวนี้ชุดกรองนี่แหละเป็นตัวที่จัดการของเสียที่มันเกิดขึ้นให้เรา คราวนี้สิ่งที่เราจะต้องดูแล ต่อไปเรื่อยๆก็คือการล้างกรองเดี๋ยวจะทำการล้างกรองให้ดูเดี๋ยวคุณกำโชว์ให้หน่อย
ได้ครับ
เวลาล้างกรองทำยังไงหลังจากที่เรา เซตเรื่องท่ออะไรเรียบร้อยนะมาดูวิธีการกันนะครับ
ครับ ตัวนี้นะครับมันจะมีอยู่ทั้งหมด หกตัวนะครับในรุ่น หมื่นสี่พัน ตัวนี้
อืมอืมแต่ก่อนดึงนะเปิดวาล์วก่อนเปิดวาล์วก่อนวาล์วจะอยู่ข้างหลังที่ที่เมื่อกี้คุณกำก็ทำไว้ให้นะก็คือตรงนี้เปิดปุ๊บน้ำจะเริ่มเดรนออกเนาะเดรนออกไปเลย
อ่าเปิด
ระหว่างนี้เราก็
ก็ดึง
ดึงได้เลยเนาะ
ดึงครับ
เห็นไหมสังเกตเราเปิดวาล์วปุ๊บน้ำจะไม่ออกตรงนี้ละมันจะออกข้างล่างแทน
เราก็ดึงไปเรื่อยๆเลยครับ
ดึงไปเรื่อย ที่ปลาที่มันอยู่ข้างในเนี่ยถ้ามันเกาะติดกับฟองน้ำเนี่ยมันจะเริ่มไหลออกไปเนาะ ไม่ต้องเอาออกมาล้างไม่ต้องเอาออกมาฉีดน้ำขยำข้างนอกไม่ต้องนะครับทำแค่นี้เนาะ
ครับสมมุติว่าดึงครบละหกอันนะครับ
ครั้งละสัก
สักสิบข้างอันสิบถึงสิบห้าทีพอครับ
สิบที อ่าสิบที แล้วก็ปิดวาล์ว
ครับปิดวาล์ว
โอเค
ปิดเสร็จปุ๊บก็เสียบปลั๊ก พอ
โอเค
พอเสียบปลั๊กเสร็จปุ๊บเนี่ยน้ำมันก็จะรันระบบของมันเองละ
แต่บางคนล้างก็เขาก็ไม่ถอดปลั๊กนะให้น้ำที่ดูดเข้ามาเนี่ยเป็นการ
อ่ะ เป็นการล้างใช่
ไล่ทิ้งไปเลยก็ได้หมดไล่หมดไม่ไม่มีอะไรซีเรียสมากเนาะ
ใช่ครับ
ปิดก็ได้เปิดก็ได้
เอาที่สะดวกครับ
สักสักพักหนึ่งน้ำที่ที่ดูดเข้ามาเนี่ยมันก็เริ่มเต็มถังแล้วก็ ปล่อยน้ำเข้าไปที่บ่อเหมือนเดิมนะรอสักพักหนึ่ง
ครับ แล้วทีนี้น้ำ
แค่นี้เองนะ
น้ำในบ่อหายเราก็เติมลงไปนิดหน่อย
สามารถ สามารถทำได้ทุกวันเลยก็ได้ยิ่งบ่อกักโรคเนี่ยแนะนำให้ทำทุกวันเพราะว่าทำให้ในนี้สะอาดที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ สะอาดน้ำสะอาดได้ก็ต่อเมื่อเราล้างกรองอย่าปล่อยทิ้งไว้ในนี้นานนะเดี๋ยวมันจะเกิดอะไรนะแอมโมเนีย
แอมโมเนียครับ
แอมโมเนียจะเกิดขึ้นนะ
ไนเตรต
เกิดเรื่องนะปัญหาใหญ่จะเกิดในน้ำเลย
ครับ
เห็นนะพอน้ำเต็มถังเนี่ยน้ำมันจะล้นขึ้นมาข้างบน แล้วก็ไหลลงท่อนี่คือวนลูปเหมือนเดิมแล้วนะครับน้ำเมื่อกี้เราเราเดนทิ้งมันก็แปลว่าน้ำในนี้หายไปสักส่วนหนึ่งเดี๋ยวเราก็เอาน้ำเติมเข้าไป น้ำจากก๊อกเติมได้นะครับไม่ต้องห่วงเพราะว่าในนี้มันมีน้ำที่ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วมันจะเป็น buffer ป้องกันไม่ให้คลอรีนที่เราเพิ่งเติมสดๆเข้าไปเนี่ย ที่มันไม่เยอะมากเนี่ยมันก็ไม่อันตรายปลอดภัยนะครับ ตรงนี้สำคัญมากนะครับคือเซตระบบอะไรเสร็จปลาอยู่ในนี้แล้วต้องมีตะข่ายคลุมนะครับตะข่ายก็ธรรมดาไปซื้อได้ทั่วไปนะครับเอามาคลุมเลือกไซส์ขนาดให้มันใหญ่หน่อยให้มัน ล้นไปล้นจากขอบไปเยอะหน่อยนิดนึงฮะให้มันอย่างนี้เดี๋ยวเราก็เอาเชือกรัดนะครับเชือกรัดให้มันตึงๆ กันปลากระโดดออกมานะการ ทำอะไรเสร็จแล้ว ตัวนี้ห้ามลืมเด็ดขาดเพราะว่าปลา ปลามาลงบ่อนี่ใหม่ๆเนี่ยบางทีเขาตื่นเต้นกลัวแล้วก็อาจจะมีเรื่องสมมติว่ามีปรสิตเนี่ยเขาจะมีอาการคัน กระโดดได้ออกมาตายข้างนอกส่วนมากก็กลางคืนซะด้วยนะเราก็ไม่ทันเห็น ก็อย่าลืมแล้วกันนะครับชิ้นนี้ชิ้นสำคัญชุดกรองสำเร็จรูปขนาดเล็กนะครับสำหรับบ่อขนาดเล็กก็ใช้ซีรีส์นี้ได้เลยครับ BioSmart รุ่นเล็กกลางใหญ่นะครับเอาไปใช้กันนะครับสนใจติดต่อได้ที่ Facebook ไลน์ แล้วก็โทรศัพท์โทรเข้ามาได้นะครับตามรายละเอียดข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ